ที่ท่านผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ในรุ่นที่คนไทยน่าเสียใจที่จะไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับรถจากทางค่าย Yamaha น้องเล็กอย่าง Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทางประเทศไทยและโซนเอเชียไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่เราจะมานำเสนอเพราะว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ โดย Yamaha Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า TechMax เป็นตัวที่จะขายในประเทศทางฝั่งยุโรปนะครับ จะมาด้วยกัน สอง เวอร์ชัน ซึ่งรูปลักษณ์ก็จะเป็นเหมือนกับ nmax Turbo ที่เปิดตัวในอินโดนีเซียแถบบ้านเรานะครับ งานดีไซน์เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากพี่ใหญ่อย่าง T-Max ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์คู่ใหม่ พร้อมไฟ แอล อี ดี ในตัว รวมถึงไฟท้ายนะครับ ก็จัดเต็มแบบ แอล อี ดี ค่อนข้างที่จะเพรียวบางสวยมากๆ สำหรับตัว Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวอร์ชันยุโรป และความน่าสนใจของ Yamaha Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวอร์ชันยุโรปนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจดังนี้นะครับ จะประกอบด้วยชุดกุญแจเนี่ยจะให้แบบ keyless ส่วนทางด้านช่องเก็บของนะครับ ตรงใต้แฮนด์ซ้ายมือนะครับ พิเศษนะครับ จะมีช่องจ่ายไฟ Type C ด้านขวานะครับ จะเป็นระบบปิดนะครับ ลิ้นชักแบบปิดล็อกได้ ในรุ่นปกตินะครับ จะเป็นจอดิจิตอล แอล ซี ดี แต่ในรุ่น Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า TechMax ในรุ่นพิเศษนะครับ จะมีการอัปเกรดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ X-Max จอ สอง ชั้นที่เชื่อมต่อแอป Garmin Street Cross นะครับ เบาะนั่งที่ให้มานะครับเป็นหนังพิเศษ และสีตัวถังนะครับ จะมีทั้งเทาดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีน้ำตาลไหม้ดำนะครับ ส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆก็เจ้าตัว Yamaha Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวอร์ชันยุโรปนะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ซึ่งผ่านมาตรฐานยูโรไฟว์นะครับ ถึงจะจำหน่ายในประเทศทางฝั่งยุโรปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมภาพสวยๆของ Yamaha Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในรุ่น TechMax กันนะครับ อ๋อส่วนทางด้านสีสันนะครับ ทาง Yamaha Nmax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะมีรุ่นทั้งตัวเทาดำเข้มๆนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลไหม้ดำจัดมาให้สองสีสวยๆกันเลยนะครับ ส่วนเราก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ดูให้น้ำลายไหลกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็สวยจริงๆนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ ไปชมภาพสวยๆกันเลยนะครับ